ชวนลูก DIY
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ DIY ที่แขวนกุญแจนะคะ
ครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Keysholder
Keys holder นะคะ
Yes
ภาษาอังกฤษไม่เน้นไม่เน้น ไม่เน้น
<laughs> ดูซิวันนี้เราจะต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง
ก็จะมีวัสดุอุปกรณ์เลโก้ แล้วก็พวงกุญแจนะคะ แล้วก็มีกรรไกร
ใช่
แล้วก็มี
กาวสองหน้า
กาวสองหน้า
ค่ะ
แล้วก็มี
ปากกาเมจิก
ปากกา แล้วก็
ดอกสว่าน
ดอกสว่านเอาไว้เจาะรูของเลโก้นะคะ
ค่ะ แล้วก็นี่สำคัญเลย สว่านนะคะ เอาไว้เจาะรู
สว่าน อันเนี้ยต้องเอาฟึบเสียบ เรามี3ไซส์นะคะ เล็กสุด
ค่ะ
กลาง ใหญ่สุด
ค่ะลูก
อันนี้นะคะคือเลโก้ที่น้องริมาไม่ใช้แล้วนะคะ น้องริมาก็เลยเอามาทำ DIY ให้เกิดประโยชน์ค่ะ
เริ่มแรกเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เริ่มจากการที่เราจะเจาะรู เลโก้ชิ้นนี้ นะครับ เพื่อที่จะเอามา คล้องห่วงกุญแจเข้าไป แรกสุดเราก็เริ่ม mark จุดก่อนนะครับ mark จุดให้ได้ตำแหน่งที่เหมาะสม ที่เราเตรียมไว้ 3 ชิ้น เราก็จะ mark จุดไว้ จากนั้นเราก็เริ่มเจาะรูนะครับ เวลาเจาะรูเนี่ยอย่าเพิ่งใช้สว่านดอกใหญ่เจาะทีเดียว ให้เริ่มจากดอกเล็กก่อน แล้วค่อยๆไล่ขนาดไป รูเราจะเจาะออกมาได้ดีและสวยงามนะครับ ใส่ดอกสว่านเข้าไป
ตื่นเต้น มีเด็กตื่นเต้น
เด็กตื่นเต้น
ขั้นตอนนี้เด็กๆอย่าทำเองนะครับ อันตรายต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยนะครับ
โต๊ะแม่ไม่พังเนาะ
<laughs> ปลอดภัย ปลอดภัย
โปรแน่นอน
ค่อยทำไปทีละชิ้น จากนั้นก็ เปลี่ยนเป็น ดอกขนาดไซส์กลางขยับรูให้ใหญ่ขึ้นมา ต่อ เห็นไหมครับ
ขยายรูนั่นเอง
ขยายรูให้ใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับ มันก็จะมีเศษเล็กๆติดอยู่แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย
อุ้ย หนูชอบตรงรูอะค่ะ
ตื่นเต้นเหรอคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ติดหมวกนะคะ
เห็นไหมที่เราเตรียมไว้ได้แล้ว
ตื่นเต้นมาก
ต่อมา
หนูขอดูรูนะ
ไม่ยากเลยครับนี่ ห่วงครับใช้ห่วงใส่ลงไป
สวย สวย
ขั้นตอนนี้ก็เหมือนกันให้ผู้ใหญ่ทำให้นะครับเพราะว่าต้องออกแรง ชึบนี่ เสร็จแล้ว1อัน
อืม
เฮ้ย
พวงที่2นะครับ ชุบเรียบร้อย
เย้ อยากลองทำ
<laughs> เดี๋ยวชิ้นที่3พ่อจะใส่ให้ก่อน ฟึบ นี่มาหมุนเลยค่ะ
ค่ะ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม หมุนหมุนหมุนให้มันเข้าไป
หมุนเข้าเขาไม่ใช่หมุนออก
นะคะ หมุนให้มันเข้าไป หมุนเลยค่อยๆหมุนนั่นแหละถูกต้อง
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อึ๊บอึ๊บออกแรงหน่อย
โอเคเรียบร้อยเย้เจ๋งมาก
เย้ หนูก็ทำได้
ขั้นตอนแรกเราทำเตรียมพวงกุญแจเสร็จแล้วต่อไป เราก็จะ ประกอบเลโก้ชิ้นส่วนที่เหลือกัน
ตื่นเต้น
เริ่มจากเอาแผ่นสีฟ้า2แผ่นมาประกบกันเพื่อทำเป็นฐานรองก่อน โดยใช้แผ่นสีเขียวเนี่ยเป็นตัวเชื่อมต่อนะคะ
ค่ะ
ขอช่วย
ยึดต่อให้เลโก้สีฟ้า2แผ่น ให้ติดกันนะคะยึดเอาไว้ค่ะ
วางค่อยๆกดลง ชึบเดี๋ยวพอออกแรงช่วยกด ต้องออกแรงเยอะนิดนึง นี่ก็ได้มาแล้วนะครับเราต่อเสร็จแล้วเอาแผ่นสีฟ้า2แผ่นมาต่อชนกัน สาเหตุที่เราใช้แผ่นสีฟ้า2แผ่นเนี่ยเราต้องการที่จะ ใช้แผ่นด้านบนเนี่ยทำเป็นตัวอักษรตกแต่งให้สวยงาม แต่ท่านใดไม่อยากจะตกแต่งเป็นตัวอักษรก็ใช้แผ่นเดียวก็เพียงพอแล้วครับ มาเดี๋ยวเรามาตกแต่งด้วยตัวอักษรกันดูสิว่าเราจะต่อเป็นตัวอะไร โอเค ต่อไป ตอนนี้ได้คำว่าอะไร
Keys
Keys โอเค
นี่นะคะคือเลโก้ที่น้องริมา ต่อเป็นคำว่า key นะคะ
ครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะติดกาวสองหน้าด้านหลังนะครับ เพื่อที่จะเอาไปติดกับผนังได้
อันนี้คุณพ่อได้ทำการทดลองแล้วใช่ไหมคะว่ามันสามารถยึด น้ำหนักไว้ได้
ได้ครับอันนี้เคยลองติดแล้วเอาอยู่ครับเพราะว่ากาวตัวเนี้ยติดแน่นมาก
เอาอยู่เนาะ
รีบมาช่วยพ่อแกะ กระดาษสีขาวออกให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวจะเอาไปติดผนังกันแล้วนะ
จะไป
ดีตื่นเต้น
ติดผนังกัน
ตื่นเต้น
โอเคเรียบร้อยไปติดผนังกัน
ปะเดี๋ยวหนูไปเอาคนติดเอง
เราก็จะมาติด Keysholder ของเราที่ผนังกันแล้วนะครับ ติดลงไปออกแรงกดนิดนึง เสร็จแล้ว หลุดนิดนึงได้ซ่อมได้ เราก็เอากุญแจที่เรายึดติดกับตัวเลโก้เนี่ยมาติดเลยครับ ติดลงไป น้องริมาติดเลยครับ
ห้า
อ่าโหเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ใช่ติดเลยโอเค
โหนี่เก๋มากเลยค่ะ
ต้องกดให้ลงล็อกนะ
โอเคเรียบร้อยค่ะ
นี่ ท่านผู้ชมค่ะน้องริมาก็จะใช้ให้ดูนะคะนี่ค่ะ
เวลาเราจะออกไปข้างนอกบ้านกันใช่ไหม
ใช่
แล้วก็แค่หยิบออกมาแล้วก็ไปได้เล ย
โอ้ใช้งานได้จริงใช่ไหมคะ
แล้วพอเรากลับมาจากข้างนอกเราก็เอามาติดไว้ง่ายๆแบบนี้เลย
สวยด้วยเนาะใช่ไหม
DIY ทำเองได้ที่บ้านนะครับ
นี่เห็นไหมสามารถใช้ของที่หนูไม่เล่นแล้ว ที่ไม่มีประโยชน์แล้วเอามากลับมาทำให้มีประโยชน์ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
มันเก๋มากเลยค่ะ เก๋มาก
ถูกใจเลยล่ะคะ
ค่ะ
ครับตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับเป็น ผลงาน DIY Keysholder ของพ่อโขงกับน้องริมาทำด้วยกันนะครับ เด็กๆอยู่ที่บ้านช่วงโควิดเนี่ย เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านมีเวลาว่างก็ลองหาดูเผื่อมีของไว้เล่นที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็ลองเอามาชวน ผู้ปกครองพ่อแม่ มาทำ DIY แบบนี้กันนะครับ ครั้งหน้าถ้าคุณพ่อกับริมามีคลิปกิจกรรม DIY ใหม่ๆก็จะมาอัปเดตกัน ต่อไปนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้น้องริมาด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับถ้าเราไล่ดอกสว่านจากเล็กมาใหญ่เนี่ย มันจะเจาะได้ง่ายและสวยงาม
เรียงลำดับความสูงค่ะท่านผู้ชม
ขนาดค่ะไม่ใช่ความสูง
เรียง ระดับขนาด ต่อมาดอกขนาดใหญ่ที่สุด
ในโลก
ใช่ค่ะ